เฮ้ยผมกลัวปุ่มนี้อะทุกคนย้อนเวลากลับไป ผมกำลังเล่น Minecraft อยู่ แล้วตอนผม หันกลับไป ผมก็จะเจอกับปุ่มนี้ ผมก็เลยกลัว ผมก็เลยออก แล้วผมก็กลัวปุ่มนี้เป็นพิเศษมาก ผมกลัว มันเป็นพิเศษมาก มันไม่ใช่ปุ่มสวิตช์ไฟปกติ ปุ่มแอร์ ปุ่มพัดลม ปุ่ม ปุ่มออกของโทรศัพท์หรือ iPad ปุ่มทีวี เห็นปุ่มนั้นไหม ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ที่ผมตกใจอันเมื่อกี้นี้คืออะไรเนี่ย ตอนผมถ่ายคลิป ผมก็งงกับปุ่มนี้ ฮะ ถ้าคุณกดปุ่มนี้คุณจะตาย เฮ้ย จริงสิ ผมไม่ตัด ตัดสินใจ ผมก็เลย คลิกมันไป แล้วปุ่มนั้น มันก็ยังไม่หายตัว มันไม่หายตัว ผมก็เอากรรไกร มาตัด มันยังไม่ระเบิดอีกอะ เอารีโมทมาตี เฮ้ย เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาฟาด เฮ้ยทำไมมันไม่ แล้วผมก็ลองโยนไปอีก ผมก็ลองโยนไปอีก มันก็ไม่ตาย แล้วตอนผมต่อยมันนะ
โอ้ทำดีๆทำดีๆ เดี๋ยวเจ็บ
ทุกคน โอ้ย เกือบตายอยู่เมื่อกี้นี้ ผมไม่ไหวกับปุ่มนี้ ผมก็เลยต้องโยน แล้วผมก็ต้องเหยียบ ผมก็เลยต้องต่อย แล้วผมรู้แล้ว ว่าทำไมมันยังไม่ขาด เฮ้ย
เก้า
รับชน อี พี สอง